ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง A Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถแคมเปอร์ที่ไม่ธรรมดาและน่าทึ่งมากๆกับ 2025 Tricycle RV Camper ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างรถสามล้อไฟฟ้าและบ้านเคลื่อนที่ขนาดเล็กได้อย่างลงตัว ทั้งคล่องตัวประหยัดพลังงานและสะดวกสบายเหมาะสำหรับนักเดินทางคนเดียวคู่รักหรือใครที่ชอบออกไปผจญภัยแบบอิสระสุดๆเริ่มกันที่ภายนอกตัวรถซึ่งเป็นจุดที่สะดุดตาที่สุด 2025 Tricycle RV Camper มาพร้อมดีไซน์ที่ดูเหมือนการผสมกันระหว่างรถสามล้อไฟฟ้าพรีเมียมและไมโครแคมเปอร์ ตัวถังผลิตจากอลูมิเนียมน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทนทาน ทำให้ขับขี่ได้มั่นคงและมีประสิทธิภาพสูง ดีไซน์ภายนอกดูทันสมัยและลู่ลมมีไฟหน้าเลดและไฟรอบคันที่ออกแบบมาอย่างลงตัว เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืนล้อทั้งสามมีขนาดใหญ่และมาพร้อมระบบกันสะเทือนอิสระ เพื่อรองรับสภาพถนนที่หลากหลาย ด้านหลังเป็นส่วนของห้องพักขนาดกระทัดรัดที่ออกแบบอย่างชาญฉลาดให้ใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่า บนหลังคามีแผงโซลาร์เซลล์ขนาดเล็กสำหรับชาร์จไฟให้ระบบต่างๆภายในรถเหมาะสำหรับสายแคมปิ้งแบบ off-grid ด้านท้ายยังมีช่องเก็บของขนาดเล็กสำหรับเก็บสัมภาระหรืออุปกรณ์ตั้งแคมป์และมีหลังคากันแดดแบบพับเก็บได้ติดอยู่ด้านข้างช่วยให้พักผ่อนได้สะดวกเมื่อจอดรถ ตัวงานประกอบดูพรีเมียมและพิถีพิถันในทุก detail เมื่อเปิดเข้าไปดูภายในตัวรถคุณจะต้องประทับใจกับการจัดสรรพื้นที่ที่ชาญฉลาดภายในห้องโดยสารขนาดเล็กนี้ แคมเปอร์รุ่นนี้ออกแบบมาสำหรับ 1-2 คนเหมาะกับนักเดินทางเดี่ยวหรือคู่รักที่ชอบการท่องเที่ยวอย่างอิสระ ภายในให้ความรู้สึกโปร่งสบายด้วยหน้าต่างพาโนรามาและช่องสกายไลท์ที่ให้แสงธรรมชาติส่องเข้ามาอย่างทั่วถึงผนังภายในใช้วัสดุสัมผัสนุ่มส่วนพื้นตกแต่งด้วยลายไม้ให้ความรู้สึกอบอุ่น ด้านหนึ่งเป็นมุมครัวขนาดเล็กที่มีเตาไฟฟ้าแบบเหนี่ยวนำ ตู้เย็นขนาดเล็กและอ่างล้างจานขนาดกระทัดรัดพร้อมตู้เก็บของสำหรับเก็บเครื่องครัว ทุกอย่างออกแบบให้ล็อกแน่นหนาไม่สั่นคลอนขณะขับขี่ อีกฝั่งหนึ่งเป็นโซฟาพับได้ที่สามารถปรับเป็นเตียงนอนได้ในตอนกลางคืน ที่นอนเป็น memory foam ให้ความนุ่มสบายแม้เดินทางไกลนอกจากนี้ยังมีโต๊ะพับขนาดเล็กสำหรับรับประทานอาหาร ทำงานหรือพักผ่อนในระหว่างทาง ด้านท้ายมีห้องน้ำขนาดเล็กพร้อมโถสุขภัณฑ์และฝักบัวแบบดึงออกได้ มีผ้าม่านกั้นเพื่อความเป็นส่วนตัว ระบบถังน้ำดีและถังน้ำเสียถูกติดตั้งไว้ใต้พื้นตัวรถเพื่อให้สมดุลและประหยัดพื้นที่ภายในมีแผงควบคุมเล็กๆสำหรับตรวจเช็คระดับแบตเตอรี่การชาร์จจากแผงโซลาร์เซลล์และปริมาณน้ำที่เหลืออยู่ทั้งหมดนี้ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่หลักและโซลาร์เซลล์ทำให้คุณสามารถใช้ชีวิตได้โดยไม่ต้องพึ่งแหล่งไฟฟ้าภายนอกบ่อยนัก ในด้านเทคโนโลยี 2025 Tricycle RV Camper ก็มาพร้อมฟีเจอร์ล้ำสมัยมีหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วสำหรับระบบนำทางกล้องมองหลังและเครื่องเล่นมัลติมีเดียรองรับบลูทูธ Android Auto และ Apple CarPlay อีกทั้งยังสามารถควบคุมไฟฟ้าอุณหภูมิและระบบความปลอดภัยผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนได้ด้วย ต่อมาคือเรื่องของสมรรถนะการขับขี่รถคันนี้ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูงกำลังประมาณ 25-30 แรงม้าเพียงพอสำหรับการเดินทางในเมืองและทางนอกเมือง ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งเหมาะกับการเดินทางที่ปลอดภัยและสบาย แบตเตอรี่สามารถวิ่งได้ระยะทางราวๆ 160-200 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับน้ำหนักบรรทุกและสภาพถนน และด้วยระบบเบรกแบบชาร์จพลังงานกลับรวมถึงแผงโซลาร์เซลล์จึงสามารถเพิ่มระยะทางได้เล็กน้อยเมื่อขับกลางแดด การชาร์จไฟใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงบนเครื่องชาร์จเร็ว ระบบกันสะเทือนให้ความนุ่มนวลและตอบสนองดีเยี่ยม แม้บนถนนขรุขระก็ยังรู้สึกมั่นคง จุดศูนย์ถ่วงต่ำช่วยให้ทรงตัวดี มอเตอร์ไฟฟ้ามีแรงบิดทันใจทำให้การเร่งแซงหรือขึ้นเขาทำได้ง่าย ด้านความปลอดภัยรถคันนี้ติดตั้งระบบเบรก ABS ระบบควบคุมการยึดเกาะถนนและกล้องมองรอบคัน 360 องศาเพื่อช่วยในการจอดรวมถึงไฟฉุกเฉินและไฟเลี้ยวเลดเพิ่มการมองเห็นในเวลากลางคืน ประสบการณ์การขับขี่ถือว่ายอดเยี่ยมมากเสียงเงียบการทรงตัวดีเยี่ยมและให้ความรู้สึกมั่นคงเหมือนขับรถยนต์แต่ยังคงความอิสระแบบมอเตอร์ไซค์เป็นการผสมผสานที่ลงตัวสำหรับคนที่อยากออกเดินทางโดยไม่ต้องลากบ้านพ่วงขนาดใหญ่ ในแง่ของค่าใช้จ่ายถือว่าประหยัดมาก เพราะใช้พลังงานไฟฟ้าทั้งหมดไม่ต้องเติมน้ำมันและยังมีโซลาร์เซลล์ช่วยลดการชาร์จไฟบ่อยครั้ง ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาก็น้อยเพราะมีชิ้นส่วนเคลื่อนไหวน้อย ส่วนราคาของ 2025 Tricycle RV Camper เริ่มต้นที่ประมาณ 14,000 ดอลลาร์และอาจสูงสุดถึง 18,000 ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมเช่นแผงโซลาร์เซลล์เพิ่มเติมหรือการตกแต่งภายในแบบพรีเมียม เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับทั้งการเป็นยานพาหนะและบ้านเคลื่อนที่ในคันเดียว ถือว่าคุ้มค่ามาก เรียกได้ว่าเป็นรถที่เหมาะทั้งกับการใช้งานในเมืองและออกทริปต่างจังหวัด เพราะทั้งประหยัดคล่องตัวและให้ความสะดวกสบายครบครัน สรุปได้ว่า 2025 Tricycle RV Camper คือยานพาหนะที่สร้างนิยามใหม่ให้กับคำว่า บ้านเคลื่อนที่ มันเล็กฉลาดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง ทั้งดีไซน์ที่ล้ำยุคเทคโนโลยีที่ครบครันและความสะดวกในการใช้งาน ใครที่อยากได้รถไฟฟ้าขนาดเล็กที่สามารถพาออกไปเที่ยวได้ทุกที่โดยไม่ต้องง้อโรงแรมหรือแคมป์ใหญ่ๆคันนี้คือคำตอบที่ลงตัวที่สุด และนี่คือรีวิวฉบับเต็มของ 2025 Tricycle RV Camper หากคุณชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามรีวิวรถแคมเปอร์หรือรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชม A Car Review แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า